ประการที่รู้หรือควรจะรู้ว่านำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดอาญาอื่นใดนะครับนี่ก็ว่าและเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันนี้เขาแจ้งเรานะครับซึ่งอ่านะครับอันนี้เป็นตัวหมายจับที่ให้ฟังในหนึ่งรอบน้องเคยถูกจับตามหมายจับฉบับนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยนะแล้วก็เดี๋ยวน้องคือบุคคลคนเดียวกันถูกไหมกับหมายจับฉบับนี้นะครับและไม่เคยถูกจับมาก่อนเบื้องต้นสิทธิ์ของน้องคือให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้าให้การของน้องจะใช้เป็นการพิจารณาของศาลในการพิจารณาของศาลนะครับสองแจ้งญาติในการถูกจับครั้งนี้เบื้องต้นมีแฟนมีแม่ของแฟนก็ถือว่าเป็นญาติที่เราไว้ใจแล้วหรือแจ้งพ่อแม่เราที่ก็ได้ในการถูกจับครั้งนี้นะครับสามถ้ามีการเจ็บป่วยก็แจ้งเพื่อจะได้รักษารักษาตามสมควรนะครับสี่แจ้งทนายหรือคนที่ไว้ใจเข้าฟังการสอบสวนในการสอบสวนเดี๋ยวจะต้องเจอพนักงานสอบสวน ในการเข้าฟัง เราไว้ใจใครใครคนนั้นเข้านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะต้องนำตัวเรา ไปบันทึกทำตัวการ บันทึกจับกุมที่โรงพักชะอวดก่อนเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการพวกพี่เขาห้องนำตัวน้องขึ้นไปที่ นครปฐมเพื่อส่งกับพื้นที่นะครับ
สองหกทับสองห้าเจ็ดลงที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าเจ็ด ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือ บัญชีเงิน อิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยไม่ได้มีเจตนาใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่เกี่ยวข้องโดยประการที่รู้หรือควรจะรู้ว่าจะนำไปใช้ ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดอาญาอื่นใด และเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูล คอมพิวเตอร์ที่ บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เจ้าพนักงานตำรวจชุดจับกุมได้แจ้งให้ผู้ต้องหาทราบแล้วว่าผู้ต้องหามีสิทธิที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ ผู้ต้องหามีสิทธิจะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งเป็นทนายความ